หมูเด้งชาเย็นมาสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC แต่เช้านะคะ ตอนนี้ทำคลิปเสียงที่โรงเรียนนะคะ มาถึงแล้วก็รีบทำเลยเพราะว่าไม่มีคาบว่างนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์แล้ว ไม่ได้ขี้เกียจทำงานนะคะ แต่ดีใจมากเลยที่จะได้หยุดเสาร์อาทิตย์จะได้อยู่กับลูกๆ และได้ไปทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ จะเมื่อวานนี้ไปหาคุณตาที่บ้านคุณตาไม่อยู่บ้านไม่มีใครอยู่บ้านก็เลยวันนี้จะไปหาคุณตาอีก ถามเรื่องน้องเด็กๆทุ่งนาจะเอาไปทำวัคซีนนะคะ ก็เดี๋ยวจะนุกจะขอความเมตตาด้วยนะคะ เด็กเด็กทุ่งนาเขาเป็นเด็กที่ด้อยโอกาสนะคะ ก็ฟังนุกพูดเรื่องราวต่างๆ ไปด้วยแล้วก็ดูชาเย็นไปก่อนนะคะ เพราะว่าไม่มีคลิปน้องแมวคือมีแต่ชาเย็นนะคะวันนี้ เรื่องต่างๆ นานาที่อยากจะพูดก็มันเป็นเรื่องที่สลดใจเนาะที่ว่าเขาหาบ้านให้หมา ให้น้องหมาสี่ตัวแล้วถูกพวกที่ใจร้ายมารับหมา แอบอ้างเอาถ้าว่าเอาหมาไปเลี้ยงแต่จริงๆแล้วเอาส่งน้องไปทำไม่ดีจนน้องเสียชีวิตเนาะนั่นแหละนุกก็ได้เห็นข่าวแล้วแบบจุกมาก ไม่อยากดูไม่อยากได้ยินเรื่องเหล่านี้เลยนะคะ จริงๆแล้วนุกคิดว่าทุกๆท่านที่รักสัตว์น่ะ จะรับไม่ได้นะคะ รับไม่ได้เลย มันโหดเหี้ยมโหดร้ายเกินไปนะคะ อย่างแมวนุก40ตัวเนี่ย แม้แต่ตัวเดียวที่ใครมาขอนุกนุกก็ไม่ให้นะคะ นุกไม่ให้นะคะ ไม่ให้ ถึงเขาจะบ้านแบบ บ้านดูแลดีเลี้ยงดีโอเค แต่ว่านุกก็นึกถึงจิตใจของเขาว่าเขาเคยอยู่กับเพื่อนๆเขาเคยอยู่แบบนี้แบบกับเรา เนี่ยค่ะ ก็ ไม่ได้ถึงกับจำเป็นต้องให้เราก็ไม่ได้ให้นะคะมีคนอยากได้มาขออยู่แต่ว่าเราก็ไม่ให้นะคะ ไม่ให้ ก็ คือ น้องหมาสี่ตัวที่จากไปอ่ะ อย่างน้อยน้องได้ทิ้งอุทาหรณ์ไว้ให้นะคะว่าการหาบ้านให้สัตว์หมาแมวเนี่ยต้องสแกนบ้านให้ดีนะคะ ต้องสแกนบ้านให้ดี แต่อันนี้มันก็อยู่ที่นิสัยสันดานของคนด้วยค่ะที่อยากจะปัดความรับผิดชอบ ก็จะทำแบบชุ่ยๆเหมือนเดิมว่า เออดีใจหาบ้านได้โดยที่ไม่ได้สแกนเลยว่าเขาคนนั้นเอาหมาแมวไปทำอะไรเขารักสัตว์จริงไหมเขาอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรนะคะ มันก็กลายเป็นกรรมของสัตว์นะคะ ซึ่งน่าสงสารเหลือเกินนะคะ ขอให้น้องทั้งสี่ตัวไปสู่ภพภูมิที่ดี แม่พูดมากกว่านี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่า น้ำตามันจะไหลมันจะร้องไห้ซะก่อนนะคะ ก็เลยจะ พูดแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ ก็ ฝากเตือนนะคะ ฝากเตือน แต่หนูคิดว่าทุกท่านในที่นี้ รู้ดีว่าการหาบ้านให้สัตว์ต้องสแกนบ้านนะคะ ต้องสแกนบ้านให้ดีอยู่แล้วนะคะ นั่นแหละค่ะเดี๋ยวนี้มันเป็นข่าวแล้วเนี่ย คือหลายๆคนก็ต้องรู้ว่า น้องสี่ตัวเนี่ย โดนทำร้ายแบบไหนไปเอาไปทำอะไร แล้วก็การหาบ้านต้องสแกนต้องคัดให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูคิดว่าเป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับ คนที่จะหาบ้านให้หมาแมวเนาะ อันนี้ก็ชาเย็นนะคะชาเย็นก็วันนี้มีแต่ชาเย็นนะคะเพราะว่านุกไม่ได้ถ่ายคลิปน้องแมวเลยนุก ถ่ายไว้ แล้วก็รีบนะคะวันนี้ก็รีบคิดว่าเป็นวันศุกร์แล้วนะคะ ก็เลยทำคลิป เสียงที่โรงเรียนแต่เช้าเลยจะไม่มีคาบว่างแล้วนะคะนอกจากพักเที่ยงซึ่งบางทีพักเที่ยงมันก็ นุกก็ต้องมีอะไรต้องทำอยู่ก็เลยรีบทำคลิปเสียงไว้ช่วงนี้นะคะ โอ้ย ดูสิคะดูสิคะน่ารักมากค่ะนี่ก็ด้อยโอกาสเหมือนกันนะคะเนี่ยนุกกะจะทำวัคซีนให้เหมือนกันนะคะ คือถ้าเขาด้อยโอกาสเราก็จำเป็นต้องช่วยเขานะคะอย่างน้อยได้ทำวัคซีนนะได้ทำหมัน เราก็จะเป็นแบบ ยังไงล่ะเห็นเขามีความสุขเราก็ดีใจนะคะเราก็ดีใจถึงเขาจะไม่ใช่หมาเรา ก็ดูแลเขาไปนะคะ กินกระดูกแทะกระดูกค่ะ แม่ซื้อมาฝากค่ะ35 บาท กำลังฟันเขากำลังแหลมนะคะฟันเขาซึ่งก็จะกัดหรือข่วนเนี่ยมันก็อันตรายนะคะต้องไปฉีด ป้องกันพิษสุนัขบ้าอยู่ดีนะคะสำหรับน้องชาเย็นนะคะ ไร้เดียงสาน่ารักนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง เข้าแถวเคารพธงชาติแล้วนะคะอีกสักหน่อยเราก็จะไป โรงเรียนก็ จะพานักเรียนทำกระทงด้วยนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ